สวัสดีค่ะ มาต่อ มาต่อ เมื่อกี้ นึกว่าฝนจะมาแอบ รีบลง มีคนมาแอบมอง มีคนมาแอบมองเรา เด็ดไปก่อน แล้วไปเลือกทีหลัง เด็ดไปก่อน แล้วเราไปเลือกทีหลังที่บ้าน เริ่มแก่หมดแล้วอ่ะ อด แก่ แก่ไหม แก่ แก่ก็ไม่ต้องเอา แก่ไม่แก่ก็ไม่ต้องเก็บไป กินอ่อนๆ อันนี้นิ่ม อันก็นิ่ม เดี๋ยวนะ อุ้ย กลัวจะถลายลงไป แขนงแบบนี้อร่อย เอาแขนงไปผัดราดหน้า สงสัยจะได้แต่แขนงแล้วมั้งทุกคน เพราะว่า โอ้ย ต้นนี้ยังได้อยู่ น้ำ พอได้น้ำไม่เต็มที่มันก็เป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าสมมติว่าไปเก็บในทุ่งที่เกษตรกรเขา โอ้โห ลงปงลงปุ๋ยนะ ต้นอ้วนจ้ะ อ้วนกว่านี้อีก แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงเนาะ เสี่ยงกับยาฆ่าแมลงก็ไม่กินนะ กินแบบนี้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้มือขาว ขาวไปด้วย เดี๋ยวกลับถึงบ้านไม่รู้มันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย คัดแล้ว คัดแล้วจะเหลือเท่าไหร่ทุกคน ดูเหมือนเยอะ ดูว่าเหมือนเยอะ ตอนนี้เล็งแต่แขนงอย่างเดียวเลย ยอดใหญ่ๆไม่น่าจะได้ เดี๋ยวน้องฝนบอกพี่พิมมาทำอะไรที่นี่ มาเก็บอะไร ของอร่อยน้องฝน ของอร่อย รับ คนที่นี่กินไม่เป็น เสร็จพี่ เขากินไม่เป็นอ่ะดีแล้ว ไม่งั้นเขาแย่งกินหมดนี่ โห ต้นนี้ยอดแบบ ดูทุกคน ยอด เนี่ย แขนงอ่อนๆ ราดหน้าก็ต้องมาแล้วแบบเนี้ย ยอดนี้หัก เปาะเลย เสร็จฉัน เด็ดมัน เด็ดมันนะทุกคน โอ้ต้นนี้ ที่สุด ยอด เริ่มจะ อย่าเอาเลย โอ้ที่สุดต้นนี้อ้วนที่สุด อ่อนไหม ไม่อ่อน เลือกได้สวยเลือกได้ ไม่ใช่สวยไม่เลือกนะสวยเลือกได้ อุ้ยวันนั้นมีแต่ยอดโตๆวันนี้เริ่มจะไอ้นี่หมดแล้ว เริ่มจะมีดอก คุณสาบอกกลับได้แล้ว พอแล้วมั้ง เวลาผัดก็เหลือนิดเดียวเธอ เต็มตอนนี้ตะกร้าเต็ม อยากจะเอาตัวนี้กลับบ้านเลยอ้วนใช่ พอเราเด็ดอะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะงอกมาใหม่นะมันจะแตกแขนงมาอีกนะ ตะกร้าก็เอามาใบกระติดนึง ใบเล็ก มีอีกไหม หาก้านอ้วนๆ เต็ม เด็ดเพลินมากเลยอะ ต้นนี้ ไปนึ่ง เก็บไปก่อน ตอนนี้เต็ม ทำไมไม่เจอต้นนี้ตั้งแต่ทีแรกเนาะ มีแต่แขนงงามๆ อยู่ข้างล่างอะ ได้แต่อันเล็กๆ ต้นนี้สงสัยจะได้น้ำ ได้น้ำฝนดี ยอด ยอด โอ้โห น้องนุช อยากให้มาเด็ดกับพี่จังเลย มีอีกไหม เล็ง ไป พอแล้ว คิดว่าฉันต้องพอแล้วแหละ พออะไร พออะไรก่อน พี่พิมพออะไรก่อน พี่พิมยังเด็ดอยู่เลย พออะไรก่อน ปากก็บอกว่าพอ เต็มทุกคน มันเต็มแล้ว ไปเถอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างพี่พิมมาจนถึงวันนี้เนาะ <laughs> ลุ้นก่อน ฉันจะลง ฉันจะลง จะกลิ้งเหรอ จะกลิ้งลงไหม ลุ้น ฉันจะกลิ้ง ไปทุกคนกลับบ้าน กลับบ้านนะคะทุกคน ยังอีกเพียบเลย นี่เต็ม เขาเอาดินมากองไว้ตรงนี้มันก็เลยงอก นะ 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 ช้าๆ เรียบร้อย แล้วเราก็ได้กับข้าว ทุกคนนี่ดูสิ อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งโน้นอะคือเต็มนะคะ ผักฟรี มีให้เก็บถ้าคุณไม่ขี้เกียจเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนกลับบ้านละนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่พิมจะทำอะไรกินเนาะ เดี๋ยวก็แคปก่อน ก็แคปก่อน โอเค